เป็นกำลังใจกับพระเอกเนื้อหอม พระเอกเพชรร้องมเนกราบหรือน้องรถเบนซ์ นี่คือหลานชายของพระเอกสอนราม ทายาทของนางเอกน้ำเพชร และก็พระเอกน้องวิก พร้อมด้วยน้องโน้ตบุ๊ก ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปนะครับ พร้อมด้วย น้องคนโปรด
หนู มาสร้างสรรค์งานศิลป์ ลิเก จากถิ่นอยุธยา หวังจะสืบสาน งานของตา รถเบนซ์จึงมา ออดอ้อน ท่านมีสิ่ง หัวใจ จงเปิดเอาไว้ หน่อยครับ ถ้า เจอพี่น้อง จงเปิดรับหนูขอกราบ เสียงก่อนฟังชื่อพี่น้อง สักคนหนึ่ง เอาไว้ คิดถึง ก่อนน้อง
ขอ